หมอลำพาไปเพลิน Channel บอสนกพงศกรสำหรับ บ่าวเบิร์ดนะครับ ถือว่าเป็นที่หนึ่งนะ บ่าวเบิร์ดเนี่ยเขานับถือบอสนกเลยนะครับ ว่าเป็นที่หนึ่งเลย มีหมอลำหมู่วงใหญ่เสียงวิหค มีหมอลำซิ่งวงใหญ่เสียงวิหคที่กำลังจะเปิดตัว มีรถแห่สายจวดเสียงวิหค แล้วก็ยังมีลูกสาวน้อยคนเก่งคู่บารมีคู่บุญนะครับ อีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรศิลปินน้อย เสียงวิหค คอยเติมแรงใจให้พ่อจ๋านะครับ ที่สุดแล้ว เสียงวิหคเนี่ยมีหลายตัวเลือกให้เจ้าภาพได้เอิ้นใช้งานแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ ฝากพี่ๆแม่ๆให้กำลังใจบอสนกนะครับ นะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับ นกพงศกร แล้วก็ทางด้านเจ้าตัวนะครับก็ได้กล่าวอีกนะครับ ก็คือหัวหน้านกก็ได้บอกมาว่าเวทีฉากหมอลำซิ่งเนี่ยเสร็จแล้ว เจ้าภาพใกล้จะได้เห็นรูปแบบการแสดงแล้วนะครับ ส่วน ผมรอคิวงานที่แสดงอุดร เพื่อเข้าเช็คการติดตั้งฉากเซตระบบแสงสีเสียงให้ถูกใจเจ้าภาพ ฮ้านใหญ่นั่งร้านสูง กับผลงานที่มีคุณภาพ เจ้าภาพอย่าคิดนานนะครับ โทรเลยก็คือโทรว่าจ้างงานเลย แล้วก็มีเบอร์โทรพร้อมนะครับ ยังไงก็ไปดูที่ เฟซนกพงศกรได้เลยนะครับ ภาพที่แอดให้ดูก็คือนั่งร้านที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทางแอดมินเบิร์ดก็ทำงานได้ดีมากๆ ก็ประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วย ใครที่จะว่าจ้างก็คือจ้างเลยนะ เพราะว่า หมอลำเสียงวิหคเนี่ยเขาเล่นเต็มที่แสดงเต็มที่ไม่ให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะแอดดิวการันตีเลยนะครับ เพราะว่าไปดูมาแล้วแล้วชอบมากๆ ชอบใน production แสงสีเสียงทุกอย่างที่ออกมาสู่สายตาคนดูเนี่ยทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบ แล้วก็อยากให้เสียงวิหคเนี่ยมีงานเยอะๆนะครับ ตอนนี้อย่างที่เห็นเลยก็คือคิวงานจ้าง เต็มพิกัดเลย เรียกได้ว่ากำลังฮอตกำลังฮิต แล้วก็รอน้องอาอายมาทำงานนะครับ ตอนนี้น้องอาอายเข้าค่ายอยู่ น้องอาอายสกุณาพรนะครับ ก็เป็นดาวเด่นของเสียงวิหค ถ้ามาทำงานเมื่อไหร่นะครับ ก็จัดเต็มเมื่อนั้นนะ น้องเนี่ยไม่รู้จะได้พักผ่อนหรือเปล่านะ ก็ต้อง รอติดตามกันต่อไปแล้วกันแต่คิวงานเนี่ยรู้สึกว่าจะมีน้องอาอายด้วย แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเด็กน้อยคนนี้จะฉาย แววอัจฉริยะแพรวพราวสู่เวทีอีกครั้งตอนไหนนั่นเองนะครับ เพราะว่าสุขภาพเราก็ไม่รู้ว่าเด็กจะกลับมาแล้วจะได้พักผ่อนหรือเปล่า หรือจะไม่สบายจะป่วยอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ เราก็ต้องรอดูที่หน้างานนะครับ ยังไงรอติดตามพ่อจ๋าลูกจ๋าได้เลย แล้วก็เรื่องของเวทีหมอลำซิ่งเนี่ย ถ้าใกล้จะเสร็จแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะแฟนๆจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็วงแดนเซอร์ที่อลังการงานโชว์เช่นเคย อาจจะมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็รอติดตามผลงานคุณภาพ ทางเจ้าภาพที่จะจ้างงานได้เห็นที่แอดพูดแล้ววันนี้ก็สามารถเข้ามาฟังแล้วก็ติดต่อจ้างงานนกพงศกรได้อีกแรงเลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ